เธอจำได้ไหมวันนี้อะไรที่เราคุ้เคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำได้ไหม เรื่องาเล็กๆแต่ส <de rees Darwin> ุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีการแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ ขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวาเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม